สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ใครๆก็เข้าครัวค่ะ และวันนี้นะคะมาในโจทย์ที่ว่าเอาเห็ดนะคะ แล้วก็เอามาทำอะไรให้มันรสชาติอร่อยแล้วก็ไม่จำเจนะคะ หนึ่งในเมนูที่อยากนำเสนอค่ะ คือสามเห็ดผัดกระเทียมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะ ค่ะสามเห็ดผัดกระเทียมนะคะ ก็ประกอบด้วยเห็ดสามอย่างนี่แหละค่ะ เริ่มจากเห็ดนางรมหลวงนะคะ หรือว่าเห็ดออเรนจินั่นเองค่ะ ต่อมาคือเห็ดหอมสดค่ะ และอันนี้ก็คือเห็ดเข็มทองนะคะ รุ่นที่เป็นดอกใหญ่หน่อยนะคะส่วนเครื่องปรุงค่ะ เราใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ พริกไทยขาวป่นค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ เกลือนะคะ กระเทียมค่ะ ต้นหอมญี่ปุ่นซอยนะคะ เนยสดค่ะ และจะตกแต่งหน้าด้วย งาสองสีคั่วค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ FoodTravel ดอท ที วี ไปดูวิธีการทำเห็ดสามอย่างให้อร่อยเป็นพิเศษกันค่ะ เราเริ่มจากนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วก็หรี่เป็นไฟกลางค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ รอให้น้ำมันร้อนสักเล็กน้อยนะคะ แล้วเราจะเริ่มเจียวกระเทียมก่อนค่ะ หลายคนถามมานะคะ บอกว่าอยากให้ทางรายการเนี่ยช่วยให้เคล็ดลับการเจียวกระเทียมค่ะ เดี๋ยวดูไปในเมนูนี้พร้อมกันเลยนะคะ คือเคล็ดลับการเจียวกระเทียมค่ะ หลักการไม่มีอะไรมากค่ะ คุณผู้ชมสับกระเทียมนะคะ ให้ได้ไซส์ที่ต้องการนะ บางเมนูก็ต้องการแบบสับละเอียด บางเมนูก็สับหยาบ สำหรับเมนูอันนี้เนี่ยเราใช้วิธีสับหยาบนะคะ ส่วนกระทะนะคะ เราตั้งใช้ไฟกลางนะคะ อย่าให้ร้อนไปหรือว่า อย่าให้มันอ่อนไปนะคะ เพราะเดี๋ยวกระเทียมจะไม่กรอบนะคะ แล้วพอน้ำมันนะคะ เราลองเทสดูก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ตัวกระเทียมมันขึ้นฟูๆเนี่ยถือว่าน้ำมันมันร้อนได้ที่แล้วค่ะ ก็ ใส่กระเทียมทั้งหมดลงไป นะคะ แล้วก็เพื่อให้กระเทียมเจียวนะคะ เก็บได้นานขึ้นค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมใช้เกลือป่นนะคะ โรยลงไปเล็กน้อยค่ะ ตอนเจียวกระเทียม นะคะ กระเทียมเจียวก็จะกรอบนานขึ้นนะคะ ตัวนี้ค่ะ เราเวลาที่เราเจียวเสร็จออกเป็นสีเหลืองคุณผู้ชม ตักพักใส่ถ้วยเอาไว้นะคะ มีฝาปิด แล้วเอาเข้าตู้เย็น แล้วก็เก็บได้หลายเดือนทีเดียวค่ะ แล้วไม่ต้องทำการเจียวบ่อยๆเนาะ มือจะได้ไม่เหม็นไง เพราะว่าทุบกระเทียมทีมือก็เหม็นใช่ไหม ก็สำหรับบางเมนูก็เอากระเทียมเจียวที่เก็บไว้ในตู้เย็นมาใช้ได้เลย ประหยัดเวลาไปเยอะค่ะ คุณผู้ชมจะเริ่มเห็นแล้วว่า ตอนนี้มันจะเริ่มมี สีเหลืองทองผสมกับสีขาวๆแล้ว ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมจะทิ้งกระทะไว้เนี่ยก็ปิดไฟแล้วก็ อ่า เดี๋ยวกระเทียมมันก็จะเริ่มเป็นสีเหลืองทองทั้งหมดนะคะ อันนี้เชฟปิดไฟไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดอีกเล็กน้อยแล้วก็ตักตัวกระเทียมขึ้นค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ เราจะเอาแต่ตัวกระเทียมขึ้นก่อน ตักพักไว้นะคะ โอเค แล้วก็ทิ้งน้ำมันไว้ในกระทะเนี่ยแหละค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ นำเห็ดลงไปผัดค่ะ เมื่อเอาเผ็ดเห็ดลงไปแล้วนะคะปรุงรสค่ะ ด้วยเกลือนะคะ พริกไทยขาวป่นค่ะ น้ำตาลทรายนะคะเล็กน้อย แล้วก็ซอสถั่วเหลืองนะคะไม่ต้องเยอะนะคะเอาแค่กลิ่นพอ ค่ะ ปิดฝาค่ะ ใช้เวลาสักพักนะคะรอให้เห็ดสุกเดี๋ยวกลับมาชมกันค่ะ เรารอจนเห็ดสุกนะคะใช้เวลาไม่นานค่ะประมาณนาทีกว่าๆไม่ถึงสองนาทีนะคะเปิดฝาออกมาเห็ดก็สุกแล้วค่ะ ระหว่างที่ปิดฝาคุณผู้ชมแอบสังเกตเปิดสังเกตเป็นระยะได้นะคะ ก่อนที่เราจะปิดไฟค่ะ ใส่เนยสดเข้าไปเล็กน้อยนี่แหละเคล็ดลับของกลิ่นพิเศษที่เวลาเราไปทานตามร้านอาหารแล้วได้เวลาเราสั่งเห็ดผัดกระเทียมเราจะได้กลิ่นอะไรบางอย่าง มันคือเนยสดนั่นเอง เสร็จเรียบร้อยค่ะเชฟปิดไฟนะคะเดี๋ยวเราไปจัดแต่งลงจานกันค่ะ เอาละค่ะถึงเวลาสำคัญนะคะที่ทำให้อาหารธรรมดาเนี่ยแลดูมีคุณค่าแล้วก็เพิ่มราคาได้มากขึ้นนะคะก็คือการจัดแต่งนะคะ หลังจากเราเอาเห็ดที่เราผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาจัดลงจานค่ะ ผู้ชมหาภาชนะสวยๆนิดนึงนะคะ ก็จะทำให้อาหารเนี่ย ดูน่ารับประทานขึ้นแล้วก็เปลี่ยนวันธรรมดาในบ้านให้เป็นวันพิเศษได้นะคะ ลงทุนเล็กน้อยค่ะคุ้มค่า ก็ได้เรียบร้อยแล้วส่วนกระเทียมที่เราเจียวไว้นะคะ เราเอามาโรยหน้าค่ะ สาเหตุที่เราไม่ผัดกระเทียมแล้วเราแยกกระเทียมออกก่อนเนี่ยนะคะเพราะว่ากระเทียมเนี่ยเวลาที่เราใส่เห็ดลงไปเห็ดเขามีความชื้นมีน้ำอยู่ในตัวเนี่ยพอมันไปโดนกับกระเทียมที่อยู่ในกระทะตอนแรกเนี่ยมันจะทำให้กลิ่นแล้วก็รสของกระเทียมเปลี่ยนไปนะคะเวลาเราทำผัดกระเทียมก็คือเราถึงต้องตักกระเทียมที่กรอบแล้วออกมาก่อนนะคะส่วนหนึ่ง โอเคค่ะหลังจากโรยกระเทียมนะคะ เราดึงสีสันด้วยต้นหอมญี่ปุ่นซอยค่ะ แล้วก็งาคั่วค่ะ โอ้โห แปลเหมือนภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นนะคะคุณผู้ชมสามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายจนนึกไม่ถึงเลยใช่ไหมคะสำหรับอัตราส่วนผสมนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel dot tv ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel dot tv สวัสดีค่ะ